ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคในการเพิ่มชื่อต่อท้าย ชื่อใน Facebook Profile นะครับผม เห็นไหมครับผม มันจะมีวงเล็บอยู่ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆไปที่หน้าฟีด Facebook ของเพื่อนๆก่อนนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ไปที่ สามขีดด้านบน เพื่อนๆกดได้เลยนะครับ เสร็จเพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่ การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ข้อมูลส่วนตัว เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปตรงชื่อนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะครับ ไปตรงที่ชื่ออื่นๆ นะครับ แล้วให้เพื่อนๆกดตรงใต้ชื่ออื่นๆ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าที่จะให้เรา เขียนชื่อที่จะต่อท้าย ก็คือมันจะมีวงเล็บอยู่ท้ายชื่อของโปรไฟล์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ผมใส่คำว่าเล็กนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆ ติ๊กเครื่องหมายไปที่แสดงไว้ด้านบนสุดของโปรไฟล์ มันจะโชว์ตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นว่า ถ้าเพื่อนๆใส่แล้วจะเป็นยังไงที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวลองไปดู ที่หน้าโปรไฟล์เนาะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน เห็นไหมครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะครับ ยังไงเทคนิค ผมจะมีเทคนิคอย่างเงี้ยใหม่ๆเข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นเทคนิคเดิม ซึ่งอาจจะคนอาจจะอยากทำแต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนก็ทำบางคนก็ไม่ได้ทำแต่ผมมองว่ามัน มันเป็นการเสริมอย่างหนึ่งใน Facebook Profile ของเราให้มันดูน่ามองขึ้นนะครับ ยังไง คลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาเทคนิคดีๆมาฝาก ไว้ให้เพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ